ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอันนี้ครับ ชื่อ Minecraft สักอย่างครับ แต่ว่าเล่นดีกว่า มา เล่นก็เล่นตามบทบาทเป็นสตีฟเป็นรับเป็นสตีฟเปล่านะ เดี๋ยว ในนี้ต้องไปเรียนอันตราเลยครับ อ่า โอ้เล่นได้ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วมันเป็น mod นี่เอง ต่อไปกันเลย เข้าใจแล้วมันเป็น mod เอง ไม่ใช่มันเป็น add-on เอง โอเคว่า สิบ ไหนอันไหนนะ อันไหนนะ ขอดูหน่อยสิ คืออันไหนเนี่ย งง งงมาก มันอยู่ไหนนะ ฮ่าอ๋อนี่ไง ไม่เจอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดที่ผิดที่ คือสรุปต้องกดตรงไหนนะที่แบบว่า อ๋อ นี่ใช่เปล่า คำตอบคือ ใช่ไหม โอเคไม่ใช่ คืออันนี้ อ๋อ เจอแล้ว อ๋อ นี่คือ add-on ที่เขาแจกฟรีใช่ไหม อ๋อแค่แล้วสิ่งเหล่านี้ add-on นี่เอง แล้วอันที่พี่ซื้อเมื่อกี้อยู่ไหนอะคือพี่ไม่ได้ซื้อหรอกมันแจกฟรีครับพี่ก็เลยเอาซะเลย แจกฟรีผมก็เอา ดูสิ เอาเป็นคำว่าเดี๋ยว ไม่มีเหรอ ช่างมันกันเล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้ งั้นตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Add on a minecraft movie ก็ได้โอเค เดี๋ยวก่อนแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยขอดูก่อนเดี๋ยวเผื่อแนวตั้งเดี๋ยวเผื่อแนวนอนอีก โอเคแนวนอน ตั้งค่าเสียงเหรอ ไมโครโฟนก็ใช้ดู ปริมาณช่องเสียง โอเคเจอละ ใส่เลย add on นี่ resource pack ใหม่เหรอ นี่เป็นระบบแสงงานใหม่ อ๋อเข้าใจแล้วอันนั้นนี่เอง ในที่สุดก็เจอแล้วมาเริ่มเลย ผมคือสตีฟตั้งแต่เด็กแล้วผมนั้น หลงไหลในเหมืองมากๆ แต่ว่ามีคนขวางผมไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ผมอยากจะดูมากครับแต่ว่ายังไม่มีตังค์อะผมอยากจะดูมากๆอยากดูมากๆเลยครับ อยากดูเราก็ไปกินป๊อปคอร์นด้วยแต่ว่าโฆษณาเยอะแน่นอนเพราะอย่างที่รู้ๆกันกว่าจะได้ดูได้โฆษณาจะฉายตั้ง30นาทีเลย น่าจะสักประมาณ300บาท500บาท1,000บาทไม่รู้อะไรแต่ว่า เดี๋ยวดูก่อน อ้าวนี่ไงเกิดแล้วมา ส่วนนี้คือหนังสือนี่สินะ พูดตรงๆอ่านไม่ออก ใช่ผมละอ่านไม่ออกต้องแคปหน้าจอไปแปลภาษาใน Google Translate แล้วมาแคปแป๊บนึง โอเคแคปหน้าจอนี้เสร็จ ต่อไป ไป Google Translate แป๊บนึง ไม่รู้แปลกันถูกไหม ไม่ใช่ โอเค ไหนดูซิ เพจเสริมภาพยนตร์ ยินดีต้อนรับนำพิกลินมากมายจากminecraft movie เข้าสู่โลกของคุณ ใช้อาวุธประหลาดแบบเดียวกับตัวละครภาพยนตร์ เรื่องโปรดของคุณ สารบัญบอกพิกลินตัวใหม่ พิกลินตัวใหม่ อาวุธใหม่ รายการใหม่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือความจริงผมไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยซ้ำครับ จะเรียนภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง แต่ผมก็พูดภาษามาลายูปัตตานีได้ครับ คือภาษามาลายูปัตตานี คนมาลายูปัตตานีในจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย เข้าใจว่ามันคือภาษายาวีที่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นอักษรครับ แต่ผมเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นภาษานะครับ นี่ลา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 ชิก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 เก <laughs> มันไม่รู้ร้องยังไงเพราะลืมนะ นี่คือระบบแสงเงาใช่ไหม อ๋อใช่ มันคือระบบแสงเงาใหม่นี่เอง ละมั้งนะ ผมว่ามอดนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรบ้าง นี่ผมเก็บอันนี้ไปด้วยกัน แม่อันนี้มีประโยชน์ยังไง มันเอาไปทำเป็นฟืนได้ครับ ใช่ ไม่ใช่ครับ เอาไปทำเป็นของต้มได้ครับ เช่น จะเอาไปเผาเหล็ก เผาไก่ก็ได้ครับ โอเคมา ตัดไม้เป็นระดับแรก นี่คือดินแดน Overworld สถานที่ที่จินตนาการของคุณ คุณอยากได้อะไรในนี้ คุณก็สร้างสิ ใช่ แค่เราอยากได้อะไรในนี้ เราก็สร้าง ตราบใดที่จินตนาการของเราไม่สิ้นสุด ผมลืมตั้งชื่อโลกแฮะ ตั้งชื่อโลกก่อนดีกว่า โอเค ไปตั้งชื่อโลกแป๊บนึง โอเค ตั้งชื่อเสร็จแล้วครับ ความจริงก็ตั้งชื่อด้วยการใช้ไม้นี่แหละครับ โอเค ชื่อเลย The Add-on Minecraft Movie มาเริ่มกันเลย The Add-on Minecraft Movie โอเค ไม่รู้คลิปนี้จะใช้เวลาตัดต่อดีไหม แต่ถ้าตัดต่อได้ก็ตัดต่อครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็ทำอันนี้เลย โอเคมา นั่นวัว ว้าว มีกระทะใหม่ ของดีว่ะ เฮ้ ไม่ยากนี่ โอเค งั้นเดี๋ยวจะไปหา ขุดเอาพวกมาดีกว่า นี่อาวุธแปลกๆใหม่ๆ อ๋อ มีเหาะด้วย มาไหม ดูซิว่าเหาะทำอะไรได้มา เอาละ อิงเป้า สาตู ดัว ติ๊กอะ ไม่โดน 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 เมื่อกี้ผมพูดว่าซาตู ซาตูแปลว่า1ครับ ดัวแปลว่า2 ติ๊กะแปลว่า3 ตากู ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซาตู ดัว ติ๊กะ ปะ ลิมอ เน ตูโย ลาเป มิเล ปูโล มันต่างกับภาษามาเลยครับ โอ้ย ไม่ได้เว้ย แทงก็ได้ โอ้โห พังเร็วจริงๆ ขุดหิน มา ปาไปตรงนี้เลย ขุด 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 ขุดดินไม่รู้จะเอาดินไปทำอะไรดี แต่ก็ขุดไปก่อนแล้วกัน ขุด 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 เอาหิน นี่ขุดเพื่อเอาหิน แต่เดี๋ยวทำมืดนี่ เรียบร้อยเลยต้องรีบ พังเร็วจริงๆ อ๋อ นี่เท่าไหร่ อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นขุดหินมาเยอะๆเลยด้วยกัน ขุด ขุด หางานนิดเดียวก็ขุดหิน ขุดหินไปมา โอเคมา มารับชมการขุดหินเลยครับ คือช่วงท้ายคลิปครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเบื้องหลังการตัดต่อครับนี่ครับ ความจริงมันเร็วเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูคลิปต้นฉบับก่อนครับนะ นี่คือคลิปต้นฉบับแบบไม่ตัดต่อครับ แต่ผมจะลงแบบตัดต่อมา นี่คือคลิปต้นฉบับครับ
ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กัน
เดี๋ยวก่อนพวกคุณก็ได้ดูนี่โอเค นี่ก็คือต้นฉบับครับต้นฉบับมันจะเร็วแบบนี้ครับแต่ผมจะขอเพิ่ม ระดับความเร็วแบบนี้ครับใช่จะเพิ่มระดับความเร็วเลย ส่วนในฉากนี้ครับใช่ ฉากนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็เพิ่มระดับความเร็วด้วยกันครับเพราะว่า เดี๋ยวฉากไหนนะฉากนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ฉากนี้ครับฉากนี้ผมเพิ่มระดับความเร็วเดี๋ยวไม่ใช่ เพิ่มระดับความเร็วประมาณนี้ครับ ยังถ่ายอยู่หรือเปล่า โอเคถ่ายอยู่แล้วไอ้นั่นมันหายไปไหนนะ อ๋อ มืดเลยนะแก นี่ครับ ความจริงระดับความเร็วมันจะ นี่ครับ แต่ผมขอเพิ่มระดับความเร็วประมาณนี้แล้วกันครับ 1.15 ครับโอเค เบื้องหลังดีครับ ส่วนในฉากนี้ความจริงแล้วเนี่ยฉากนี้ มันจะต้องแบบว่า ผมนั้นไม่ได้ปิดเสียงแต่ว่า ก็เปิดเสียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเพิ่มระดับความเร็วเป็นประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อให้มันเร็ว เปลี่ยนใจแล้ว นี่ครับประมาณนี้ครับ โอเคตัดต่อเพียงเท่านี้ นี่คือปกคลิป น่าจะมีต่อ EP 2 นะผมว่า เดี๋ยว EP 2 ค่อยมาต่อเลยกันครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแต่ EP 2 ค่อยมาแล้วกันครับ แล้วก็วันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหมครับใช่วันนี้วันสงกรานต์ก็ขอให้สนุกกับวันสงกรานต์ครับแต่ผมเล่นสงกรานต์ไม่ได้ผมเป็นอิสลามครับแต่ว่าช่างเถอะ ขอให้สนุกกับวันสงกรานต์นะครับทุกผู้ชมมา ต่อไปก็ โอเคดังไป ต้องหาเพลงประกอบ นี่ใส่เพลงประกอบ แล้วก็ลดระดับเสียง คือแบบช่วงท้ายคลิปตัดต่อกันแบบสดๆร้อนๆเลยครับ ไม่รู้ว่าเคยมีใครทำไหม ถ้าไม่มีนี่ก็ไม่รู้ จะหาเพลงถูกลิขสิทธิ์ต้องทำยังไงนะ ผมว่าเปลี่ยนใจไม่ใส่เพลงดีกว่า โอเค ทีนี้ก็บันทึกเพราะผมจะไปใช้อีกแอปหนึ่งครับ ผมจะใช้แอปไหนครับ แอปนี้ครับ YouTube Create เพื่อตัดต่ออีกเล็กน้อยครับ ก็คือใช้2แอปในการตัดต่อ คือไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยคือในคลิปประวัติอะไรสักอย่างคลิปวิเคราะห์ครับ น่าจะคลิปวิเคราะห์หรืออะไรสักอย่างครับ ที่ผมใช้ถึง2แอปในการตัดต่อ ในช่วงที่เป็นยุคทองของผมครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นยุคตกต่ำครับ อ้าว ช่างเถอะ เปลี่ยนใจละ ตัดต่อด้วยใช้แอปนี้แอปเดียวดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับ แล้วก็ อย่างไรนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้ง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอเคครับ เมื่อกี้ช่วงท้ายคลิปครับ อย่าแกล้งหัวเราะดิ เมื่อกี้ช่วงท้ายคลิปครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่ EP 2 มาแน่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย